สวัสดีครับใครอยู่แถวราชพฤกษ์นนทบุรีขับรถผ่านไปผ่านมาเชื่อว่าหลายคนต้องเคยเห็นร้านนี้นะครับและสงสัยว่ามันคือร้านอะไรนะฮะวันนี้อยากจะมาบอกพิกัดบาร์ลับร้านลับบรรยากาศชิลๆที่จัดเต็มทั้งอาหารและเครื่องดื่มครับที่นี่คือ Loki Bar and Bistro นะครับร้านตั้งอยู่ในโครงการ The Garden ถนนราชพฤกษ์นนทบุรีครับหลังร้านมีที่จอดรถด้วยนะครับเข้ามาด้านในร้านสวยเลยบรรยากาศร้านก็จะสลัวๆหน่อยนะครับสไตล์บาร์และ bistro มีบันไดเดินขึ้นไปนั่งชั้นบนได้นะครับนี่คือที่มาของร้านโลกินะครับเป็นตัวละครในมาเวลเจ้าของร้านชื่นชอบก็เลยเอามาตั้งเป็นชื่อร้านแล้วก็มีของสะสมต่างๆเอามาประดับตกแต่งร้านมากมายนี่เป็นอาวุธในตำนานเลยนะครับปกติถือกระบองวันนี้ถือตรีศูลครับตอนแรกกะจะควงโชว์หน้าร้านก็เกรงใจขอยืมเขาถ่ายรูปก็พอมาดูอาหารกันบ้างดีกว่าที่นี่มีหลายเมนูใครไม่ใช่นักดื่มก็มาได้นะครับอาหารก็จัดเต็มอยู่เหมือนกันมีตั้งแต่กับแกล้มของกินเล่นอาหารจานเดียวอาหารจานหลักรวมไปถึงพวกพาสต้าขาแกะขาหมูเยอรมันอาหารไทยอีสานอาหารฟิวชั่นเยอะมากครับตามใบเมนูนี้เลยและนี่คือเมนูทั้งหมดของเราในวันนี้ครับมีทั้งหมด 8-9 อย่างเริ่มต้นกันด้วยความสดชื่นกระชุ่มกระชวยเปิดต่อมรับรสด้วยเครื่องดื่มค็อกเทลเบาๆแล้วก็มากันที่จานแรกครับนี่คือเมนูที่ไม่คาดคิดว่าจะอร่อยได้ขนาดนี้กากหมูผัดพริกเกลือครับเป็นกากหมูที่เอาไว้กินกับก๋วยเตี๋ยวเรือครับที่ร้านก็จะเจียวเองใหม่ๆเลยแล้วก็ใส่เครื่องผัดพริกเกลือลงไปก็จะมีทั้งพวกกระเทียมรากผักชีพริกซอยนะครับแล้วก็ปรุงรสนิดหน่อยจากนั้นก็ไปผัดคั่วไปเรื่อยๆแบบนี้สังเกตดูว่าเขาจะไม่ใช้น้ำมันเลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะมีน้ำมันจากกากหมูออกมาเล็กน้อยและพอพวกเครื่องสมุนไพรพวกพริกกระเทียมรากผักชีมันโดนความร้อนโดนน้ำมันหมูเนี่ยมันจะหอมมากๆครับเหมือนจะทำง่ายๆนะแต่ก็ใช้เวลาคั่วในกระทะอยู่พอสมควรเหมือนกันจานนี้290 บาทครับเป็นกับแกล้มชั้นดีเลยกินเพลินมากแล้วก็มันหยุดไม่ได้ครับคลุกข้าวกินก็อร่อยแล้วครับอันนี้คือเบคอนนะครับเอาไปทอดให้กรอบแล้วก็ผัดกับกระเทียมพริกแห้งจนหอมใส่เส้นสปาเกตตี้ลงไปผัดจนเส้นกับเครื่องปรุงต่างๆเข้ากันปิดท้ายด้วยพาร์เมซานชีสเสร็จเรียบร้อยก็จะเสิร์ฟลงจานนะครับในเมนูสปาเกตตี้ผัดพริกแห้งเบคอนราคา240 บาทครับจานนี้เป็นเมนูโปรดของใครหลายๆคนเลยนะครับที่นี่ทำออกมาได้ดีความหอมทั้งพริกแห้งกระเทียมและน้ำมันเบคอนนะครับกับเส้นสปาเกตตี้ที่ลวกมาอย่างดีผสมผสานกับชีสที่ให้ความเค็มนัวมีเบคอนกรอบๆอร่อยมากครับจานนี้ต่อมาเป็นขาแกะตุ๋นไวน์แดงเป็นเมนูแนะนำของทางร้านนะครับขาแกะตุ๋นกับซอสไวน์แดงจนเปื่อยนุ่มความเปื่อยขนาดไหนดูนี่ครับแค่ดึงเบาๆเนื้อก็ล่อนออกจากกระดูกได้อย่างง่ายดายความนุ่มนี่คงไม่ต้องพูดถึงนะครับมีรสสัมผัสนุ่มอร่อยไม่มีกลิ่นเลยเพราะว่าซอสไวน์แดงเขาทำมาได้เข้มข้นทั้งรสชาติและกลิ่นเครื่องเทศต่างๆเป็นจานที่ perfect มากครับสำหรับขาแกะตุ๋นไวน์แดงราคา490 บาทนะครับต่อมาเป็นขาหมูเยอรมันร้านสไตล์นี้ถ้าขาดขาหมูเยอรมันคงไม่ได้นะครับเขาจะใช้ขาหมูส่วนขาหน้าเอาไปตุ๋นกับเครื่องเทศจนเปื่อยนุ่มแล้วก็เอามาทอดให้มันหนังกรอบนะครับเสิร์ฟพร้อมกับน้ำจิ้มซีฟู้ดและซีอิ๊วหวานนิยมกินคู่กับเบียร์เย็นๆนะครับขาหมูที่นี่ก็จะสับเป็นชิ้นมาให้แล้วกินง่ายหนังกรอบเนื้อนุ่มและกรอบนานด้วยครับอาหารแบบไทยๆก็มีนะครับจานนี้คือยำวุ้นเส้นสไตล์โบราณราคา 180 บาทยำวุ้นเส้นโบราณก็จะเครื่องเยอะหน่อยครับมีทั้งหมูสับถั่วลิสงกุ้งแห้งรสชาติจัดจ้านเปรี้ยวจากมะนาวสดและก็หอมพริกขั่วป่นที่เข้าถึงความเป็นยำวุ้นเส้นแบบโบราณนะครับส้มตำก็มีฮะเป็นส้มตำไทยธรรมดาแต่ว่ารสชาติอร่อยครบรสมีทั้งเปรี้ยวหวานเค็มเผ็ดนิดๆถูกใจสายแซ่บเลยครับราคา 90 บาทเมนูสลัดอีกอย่างหนึ่งคือสลัดปลาเงินนะครับราคา 260 บาทเป็นสลัดสไตล์ญี่ปุ่นน้ำสลัดเป็นงาคั่วนะครับปลาเงินทอดกรอบแล้วก็มีผักสดกรอบสดชื่นดีมากต่อมาเป็นเอ็นไก่ทอดนะครับอันนี้แปลกซื้อมาทอดกินเองยังไงก็ไม่อร่อยถ้ามากินที่ร้านนะครับจานนี้130 บาทแล้วก็มีดักแด้ทอดด้วยนะครับกรอบๆมันๆราคา100 บาทครับจริงๆถ้ามาค่ำกว่านี้ก็จะมีดนตรีสดด้วยนะครับบรรยากาศกลางคืนจะคึกคักมากเขาบอกว่าที่นี่มีแต่คนหน้าตาดีมาเที่ยวกันไม่รู้จริงหรือเปล่าเดี๋ยววันหลังจะแอบมาอีกรอบนะครับร้าน Loki Bar and Bistro เปิดทุกวันตั้งแต่ 5 โมงเย็นไปจนถึงเที่ยงคืนนะครับพิกัดและรายละเอียดดูได้ในคอมเมนต์วันนี้ลาไปก่อนและพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ